โรงเรียนสตรีมารดาพิทักษ์ โรงเรียนเอกชนขนาดใหญ่ในจังหวัดจันทบุรี ที่ยึดมั่นในปรัชญาที่ว่าคุณธรรมนำการศึกษาเพื่อพัฒนาตนเองและสังคม และภายใต้ปรัชญานี้ โรงเรียนได้ยึดภารกิจหลักในการดำเนินงานที่สำคัญ สาม ประการ คือ หนึ่ง ภารกิจด้านการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม สอง ภารกิจด้านวิชาการ และ สาม ภารกิจด้านการวางรากฐานการดำเนินชีวิตอยู่อย่างพอเพียงให้แก่บุคลากร โรงเรียนได้สร้างคนดีให้กับบ้านเมืองผ่านการเรียนรู้และกิจกรรมที่หล่อหลอมคุณธรรมจริยธรรมตั้งแต่วัยเยาว์ ด้วยกระบวนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สี่บวกหก โมเดล ที่เป็นต้นแบบให้กับหลายสถาบันทั่วประเทศ ด้านวิชาการ ผู้เรียนได้พัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ บูรณาการข้ามศาสตร์ มีทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้เป็นหลักคิดและหลักปฏิบัติได้อย่างยั่งยืน ที่นี่เราไม่ได้สร้างแค่ผู้เรียน แต่เราสร้างผู้นำแห่งคุณธรรมที่พร้อมพัฒนาโลกด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธา ความรู้และความดี นี่คือโรงเรียนสตรีมารดาพิทักษ์ มีระเบียบวินัย รับผิดชอบ สัมมาคารวะ ซื่อสัตย์สุจริต โรงเรียนยอแซฟวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ถนนศรีนวดิต ตำบลท่าใหม่ อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาล ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีซิสเตอร์ณัฐวรรณ อติชาติธานิน เป็นผู้อำนวยการคนปัจจุบัน โรงเรียนยอแซฟวิทยา มุ่งพัฒนาการศึกษา ควบคู่ไปกับการส่งเสริมคุณธรรมในตัวผู้เรียน โรงเรียนยอแซฟวิทยา มีสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สะดวก ปลอดภัย ทันสมัย และน่าใช้งาน ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ให้กับผู้เรียนผ่านกิจกรรมต่างๆ พัฒนาทักษะการอ่านการเขียน ซึ่งเป็นพื้นฐานหลักสำคัญในการศึกษา จัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะการคิดให้กับนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ประถม และมัธยม เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม ทำงานร่วมกันเป็นทีมอย่างสร้างสรรค์ มีภาวะผู้นำ นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง สามารถออกแบบและสร้างชิ้นงานที่ใช้ได้จริง พร้อมทั้งประสบความสำเร็จในการประกวดผลงานทางวิทยาศาสตร์จากหน่วยงานภายนอก ได้รับรางวัลชนะเลิศและรางวัลสำคัญอื่นๆ อันเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนยอแซฟวิทยา เราจะมุ่งมั่นพัฒนาต่อไป เพื่อให้การศึกษาของเราเป็นมากกว่าการเรียนรู้ แต่เป็นการสร้างมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ โรงเรียนมารีวิทยาปราจีนบุรี ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบหก ถนนแก้วพิจิตร ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มีซิสเตอร์ดอกเตอร์อัชราสุขพิบูล เป็นผู้อำนวยการคนปัจจุบัน สิ่งที่โดดเด่นของมารีวิทยา คือการเรียนรู้เชิงนวัตกรรม โรงเรียนมีห้องเรียนอัจฉริยะ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องแฟบแลบ และพื้นที่สร้างสรรค์ที่เปิดโอกาสให้เด็กๆ ได้ทดลองคิดค้นและลงมือทำจริง ผ่านการเรียนรู้แบบ สเต็ม และ Project Based Learning จุดประกายให้เด็กๆ มีวิสัยทัศน์กว้างไกล และพร้อมจะก้าวสู่การเป็นนวัตกรในอนาคต ห้องสมุดที่ดึงดูดใจ และมีบรรยากาศส่งเสริมการอ่าน คือหัวใจของการเรียนรู้ที่หล่อเลี้ยงความคิด และต่อยอดความฝันของนักเรียนทุกคน จึงทำให้โรงเรียนมารีวิทยาเป็นมากกว่าสถานศึกษา แต่คือบ้านแห่งความสุขที่เต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่น ความเข้าใจ และการให้อภัย ทุกคนที่ก้าวเข้ามาจะได้สัมผัสบรรยากาศเหมือนครอบครัวใหญ่ที่โอบอุ้มดูแลซึ่งกันและกัน เป็นบ้านแห่งความฝันที่พร้อมทำให้ทุกความฝันของเด็กๆเป็นจริงได้โรงเรียนมารดานุสรณ์ ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบหก อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีซิสเตอร์จำเรียงถาวรศิลป์ เป็นผู้อำนวยการคนปัจจุบัน โรงเรียนมารดานุสรณ์ ได้ขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอนอย่างเป็นรูปธรรมส่งผลให้ได้รับการประเมินเป็นโรงเรียนที่ดำเนินการจัดกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนคาทอลิกปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เป็นโรงเรียนต้นแบบด้านการดำเนินงานอย่างโดดเด่นและยอดเยี่ยม มีการจัดกิจกรรมวิทยาศาสตร์ระดับปฐมวัย มุ่งเน้นให้เด็กได้สังเกต ทดลอง และค้นพบด้วยตนเองผ่านกิจกรรมสนุกสนานใกล้ตัว เพราะบรรยากาศการเรียนรู้ที่อบอุ่น พิพิธภัณฑ์การเรียนรู้โรงเรียนมารดานุสรณ์ เป็นห้องเรียนมีชีวิต โดยจัดนิทรรศการที่สะท้อนภูมิปัญญาวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อปลูกฝังคุณธรรม ค่านิยมที่ดีให้กับนักเรียน โรงเรียนมารดานุสรณ์ยังคงก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง พร้อมที่จะสร้างผลผลิตทางด้านวิชาการ ภายใต้นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายด้านการศึกษาของคณะรักกางเขนแห่งจันทบุรีอย่างเข้มแข็งต่อไป โรงเรียนมารีวิทยาศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ หก ตำบลโคกปีบ อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีซิสเตอร์ณัฐวรรณ ชวีนิรมน เป็นผู้อำนวยการคนปัจจุบัน โรงเรียนมารีวิทยาศรีมโหสถ ขับเคลื่อนด้วย Mary C Model M Moral Education การปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดีให้กับนักเรียน A Academic Excellence มุ่งเน้นความเป็นเลิศทางวิชาการ และทักษะที่จำเป็น เช่น การอ่าน เขียน คิดวิเคราะห์ และภาษาต่างประเทศ R Responsibility and Character Building ปลูกฝังความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น พัฒนาทักษะชีวิต ความมีวินัย และภาวะผู้นำ Y Youth Development พัฒนาเยาวชนให้เป็นคนดี มีความรู้ และมีทักษะที่จำเป็นสำหรับอนาคต S Social Awareness and Service พัฒนาความเข้าใจ สร้างจิตสำนึกที่ดีในการรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม มีส่วนร่วมในกิจกรรมจิตอาสา และการบำเพ็ญประโยชน์ R Resource Management and Sustainability พัฒนาแหล่งเรียนรู้และสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง I Innovation and Technology ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการเรียนรู้อย่างเหมาะสมและถูกต้องตามที่ระบุในวิสัยทัศน์ว่า รู้ทันเทคโนโลยีมีมาตรฐานสู่สากล โรงเรียนมารีวิทยากบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ตั้งอยู่เลขที่ ห้าร้อยแปดสิบ หมู่ สิบเจ็ด ตำบลเมืองเก่า อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มีซิสเตอร์ลัดดาเชยบุญ เป็นผู้อำนวยการคนปัจจุบัน โรงเรียนมารีวิทยากบินทร์บุรี มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนอย่างสมดุล ทางด้านวิชาการ จริยธรรม คุณธรรม และทักษะชีวิต เปิดโอกาสให้เด็กๆ ได้เติบโตในสภาพแวดล้อมแห่งความรัก ความเอื้ออาทร และความศรัทธา โดยมีพันธกิจชัดเจนในการสร้างคนดี คนเก่ง และมีคุณภาพ เพื่อเป็นกำลังสำคัญของสังคม มีวิชาการที่แข็งแรง จัดการเรียนการสอนที่ทันสมัย หล่อหลอมคุณค่าคาทอลิก ควบคู่กับการอบรมให้เป็นผู้มีคุณธรรม ส่งเสริมกิจกรรมศิลปะ ดนตรี กีฬา และนวัตกรรม เพื่อพัฒนาศักยภาพรอบด้าน ให้ความสำคัญกับผู้เรียนเป็นรายบุคคล ส่งเสริมให้นักเรียนทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสร้างสรรค์ มีจิตสาธารณะ พร้อมรับใช้สังคม โรงเรียนลำแบพิชยาลัย ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยยี่สิบสองทับสี่ หมู่ สอง ตำบลนายอาม อำเภอนายอาม จังหวัดจันทบุรี ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีซิสเตอร์นงลักษณ์สันจิต เป็นผู้อำนวยการคนปัจจุบัน โรงเรียนลำแบพิชยาลัย เชื่อว่าการศึกษาไม่ได้เป็นแค่การเรียนในห้องเรียน แต่คือการค้นหาศักยภาพที่ซ่อนอยู่ และการพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้นักเรียนของเราเป็นนักคิด นักแก้ปัญหา และพลเมืองที่มีคุณภาพ ที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับความท้าทายในอนาคต ด้วย สาม จุดเด่นสำคัญ คือ หนึ่ง หลักสูตรที่ทันสมัย สอง สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้แบบองค์รวม สาม คณาจารย์ที่ทุ่มเท และเป็นมากกว่าครู ทำให้เราเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์เส้นทางแห่งความสำเร็จให้กับนักเรียนทุกคน